ไม่จำเป็นจะต้องยืนในที่ที่ดีที่สุด แต่ยืนในที่ที่เรามีความสุขก็พอ ขอเจริญพรคณะบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรายการธรรมะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ วันนี้อาตมาพระพุทธิวชิรเมธี ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้มาอยู่ที่วัดพระธาตุชัยภูมิ ก็อยากจะบอกว่าชีวิตคนเรานั้นเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องยืนในที่ที่ดีที่สุด แต่ยืนในที่ที่เรามีความสุขก็พอ หมายความว่าให้รู้จักเป็นคนที่มีความพอเพียง เป็นคนที่มีความยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี จะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก คือพอใจพอใช้ แล้วก็พอเพียง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้จักพอใจสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิตเนี่ยบางครั้งคนเรามีแล้วก็ไม่รู้จักพอ เมื่อไม่รู้จักพอก็ต้องแสวงหา แสวงหาให้มากๆ พอแสวงหามากๆแล้วมันไม่ได้ก็มีความทุกข์ พอใช้ก็คือใช้ในสิ่งตัวเองมี กินน้ำเปล่าข้าวราดแกงของแพงไม่เกี่ยวเลิกเที่ยวตอนกลางคืนสุขสดชื่นตลอดชีวิต แล้วก็รู้จักพอเพียงในชีวิตว่าเราพอเพียงยังไง เมื่อเราพอกินพอใช้พอใจพอเพียงแล้วอาตมาเชื่อว่าเรายืนในที่ที่เรามีความสุขก็พอแล้ว ไม่ต้องไปยืนในที่ที่ดีที่สุดคำว่าดีที่สุดหมายถึงว่าเราอยากจะไปยืนในจุดนั้น แต่มันไม่ได้ดั่งใจหวังก็มันก็จะทำให้เราทุกข์ เพราะฉะนั้นวันนี้มายืนอยู่ที่พระธาตุชัยภูมิก็ฝากข้อคิด รู้จักความพอดีพอเพียง พอใช้พอกินในชีวิต เราก็จะมีความสุขได้ขอเจริญพร